สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องทุกคนทุกคนครับวันนี้พ่อใหญ่อูมามิครับ ความเสียริโป้ครับ มีเดินทางมาจากอ่าทางเขมราชทางนี้กับอำนาจเจริญ
ครับผม
เดินทางมาจังหวัดจันทบุรีครับวันนี้ครับมาเที่ยวหาด หาดเจ้าหลาว
เจ้าลาวครับ
หาดเจ้าหลาวครับวันนี้ครับอยู่หาดเจ้าหลาวครับวันนี้ครับมากินว่าจะเป็นหอยครับนี่ครับอันนี้เขาเอิ้นหอย
หอยแมงภู
หอยแมงภูหอยแมงภูครับเอาเรื่องหอยครับพี่น้องครับเอาเรื่องหอยใบคอยกับมีแห้งครับนี่ครับ <laughs> นี่หอยครับ
อันนี้แนวมักครับแนวมัก
อันนี้อันนั้นนั่น
แนวมักครับ
หอยใหญ่นั่น
หอยข้างครับ หอยแข้งครับพี่น้อง
หอยแข้งหอยแข้งครับ
โอ้หน่วยบักใหญ่เลยครับนี่
อ่า อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือ อ่า อ่าเขาเอิ้นยังกับปู
ปูไข่ดอง
ปูไข่ดองครับนี่ครับ
ปูไข่ดอง
นี่คือปูไข่ดองครับ
ให้ไล่เลยครับตัวนี้
อ่า แสบบ่แสบอยู่ซี่เมืองมาเนี่ยแหละครับ ครับอยู่กองอยู่ไกลครับไม่กินปูไข่ดองครับ นี่คือคือ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพงปลากระพงทอดน้ำปลาครับ เอา ขอบคุณครับพักครับพัก อันนี้เขาเอิ้นยังก่อนนี่ ค่ะอะไรครับค่ะ
ขมิ้นขมิ้น
ไข่มีขาวไข่มีขาวผักกาด
ขมิ้นขาว
เอามาจากคุณนะครับอีสานบ้านเท่ากันครับนี่ครับมากินทะเลครับกับทะเลครับวันนี้ครับ
ขาดบ่ได้
ครับอะไรครับนี่คือน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มปลา น้ำจิ้มปลากระพงครับนี่ครับสูตรทะเลเพิ่นครับ
ครับ
ลองซิมเบิ่งสิเป็นแนวใดครับ
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเจ้า
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ลองเบิ่งสิมาลองเบิ่งครับมื้อนี้เป็นจังได
ลองซิมเบิ่งครับ
เอา
เอาลงไหมครับลงไหมครับ สังเกตหอยครับหอยเนี่ยหอยใหญ่ๆครับวันนี้ครับหอยใหญ่ๆที่ ที่ได้มาครับที่ได้มาจากจังหวัดจันทบุรีครับจันทบุรีก็มีหอยกันครับ นี่นะครับหอยครับ
เว้าเรื่องหอย
อาจจะมีเสียงนิดหน่อยครับ เพราะหลายกลุ่มครับ หลายกลุ่มอยู่น้ำกันครับ
แซ่บครับ
เอา นี่คือ บรรยากาศครับ
มาลองเบิ่งครับว่าบ้านเขาเจ้าคือบ้านเฮาบ่
นี่คุณกินแต่เนื้อ
คือบ่มีแต่เนื้อ
อ่าหน้าพีอาหารทะเลครับวันนี้ครับ
มาพี่ลองกินอาหารทะเลบ้านเมือง
ครับ หอยครับ นี่คือหอย หอยทางจันทบุรีครับ ครับจับครับ ปลากระพงตัวไง ที่มันจะโกะ
ผมเหมือนมักใบหอย
เป็นหอยครับ ครับมากินในหลายบอพี่น้องครับ ไม่หลายหรอกครับซ้ำอิ่มครับ <laughs> นี่ก็คือวัตถุดิบที่เฮามีนะครับเนาะอีสานบ้านเฮาบ่มี
บ่มี
ถ้าแต่ทางมันถึงอยู่พี่ครับ อยู่พี่ครับ
เพิ่นว่ามีอยู่ดอกบ้านเฮาอันบ่สดคือบ้านเพิ่น
อืม
อันนี้ว่าเพิ่นว่ามากินสดๆว่าซั่น
ทั้งมีกับราคาถือกว่าบ้านเฮา
ครับแม่น
ทางบ้านเฮาจะมีค่าค่าขนส่งครับ นะครับพี่น้องครับ ครับครับ ที่เมือง
แซ่บบ่
จับดูที่เมืองครับเลย โอ้แซ่บครับแซ่บอยู่
แซ่บแซ่บบ่คืนบ่คืน
รสชาติบ่แม่นบ่คืนครับบ่คืนแซ่บหวานหอมหวานครับ แซ่บครับแซ่บอยู่ ปูครับปู
เอาลองกิน
จิ้มปูลง
เอาด้วยยาย
พี่บังปูครับ
นี่เด้อ
บรรยากาศบ้านเฮา
วิธีกินข้าวเหนียว
เอาหอย
เอาหอยเอาเปลือกหอยนี่
อืม อืม ใส่บ้านเฮา
ใส่ใส่น้ำจิ้ม
ใส่บ้านเฮาใส่หอยหอยกับกี้
อืม
หอยกับกี้อย่างนี้นะครับ
มาบ้าน มาบ้านเขาก็ใส่หอยแมลงภู่ หอยนางรม
ใส่หอยใส่หอยเป็นส่อนครับแต่วันเฮาเขาใส่หอยเป็นส่อนครับ จากนั้นก็ฝากพี่น้องทุกคนครับ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามครับพยายามมามีมากินเมืองนี้มากินอยู่ ทะเลครับเหมือนนี้ครับ
หาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรี
หาดเจ้าลาว ทางจันทบุรี เมื่อบรรยากาศครับพี่น้องครับนี่คือทะเล นี่คือทะเลสากบักขางหลังทะเลครับ ขางหลังคือทะเลครับ
เดี๋ยวยินเขาว่าทะเล น้ำมันเค็ม
ครับ
ลองมาซิมเบิ่งเข้มข้นพอเจ้าว่าอีหลี
เยี่ยม เยี่ยม แล้วจะให้ไปฝาก แล้วจะให้ไปฝากพี่น้องครับ ลองซิมเบิ้งครับจะเป็นอะไรครับ อ๋อคำยังไงครับจิ้มมาเดี๋ยวเลยโปะ
เขาทายอยู่เด้
เอามากินกินปูปูน่องมือครับ
รสชาติ
เอา ผักน้ำครับ รสชาติทั้งอาหารทะเลเนี่ย ออก ผัดถามผมมันมามีพวกกินเนื้อนี่ สีบอกว่าออกเรียนเรียนยังไงครับพี่น้องครับ ออกเรียนเรียนยังไงครับ แต่ออกเรียนเรียนจังหน่อยครับพี่น้องครับ ต่อครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้มมาแซ่บครับ
ไม่ตัด ของของหนูไม่ตัดเนาะรอบเดียว
ปลาพงครับ
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บครับแซ่บครับ ก็กินเมื่อหลายครับพี่น้องครับ บรรยากาศหลังๆไม่พี่น้องทุกคนทุกคนเด่นน้ำ นี่ฉากหลังครับ บรรยากาศ
หาดเขาว่าหาดส่วนตัวครับคนบ่หลาย
อืม มาครับ ครับครับ หอยพี่น้องครับเรื่องของหอยนี่นี่คือหอยแมงภู่ทางจันทบุรีครับ เอาเรื่องหอยนี่ ไหลไฟกับไม่แห้งครับเดี๋ยวพวก เอา ส้นหอยครับ ส้นหอยส้นหอย <laughs> อะไรก็ฝากนะทุกคนครับฝากติดตามครับกดติดตามแน่นะครับทุกคนที่ติดตามเพลงว่ามีครับมันนี้เข้ามากินอยู่ทางจันทบุรีครับพี่น้องครับฝากทุกคนครับที่ติดตามครับ อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ บรรยากาศแบบนี้ต้องมาหารับชมเองครับพี่น้องจันทบุรีครับต้องมาบรรยากาศแบบนี้ครับบรรยากาศทะเลสวยๆสิครับ เชิญครับเชิญ อ่าหยุดสามมือเนาะ
สามมื้อ
มีโอกาสได้มาเที่ยวครับ มีโอกาสได้มาเที่ยว เอา น้ำจิ้มเผ็ดครับ ทำมา ปูปูปูดอง ถามมาเข้มบ่
เข้ม
<laughs> ถามมาเข้มบ่
เรื่อง เรื่องหมู่เฮามันบ่คุ้นกับแนวนี้วะ
แล้วลิ้นน้ำมันเคยเรียกเข้มมันสีบ้าป่ะ
เออ
มันเคยเรียกเข้มมันสีบ้าบ้าอาหารทะเลนี่น่ากำเข้มกันไปหน่อยครับเข้มไม่เหลีย
ว่าแต่
ขาดครับ
ว่าแต่น้ำทะเลเข้มปูดองก็เข้มเหมือน
อ่า สมซื้อครับสมซื้อปูดอง เอา
ว่าอันนี้แซ่บอันนี้แซ่บ
แซ่บหวานบอกหวานเนาะบ่เฟือน
บ่ควร
กินได้ครับนี่ครับ ข้าวตัดเขากินเลย เนาะ จิ้มหอยอยู่กันนะ บรรยากาศด้านหลังครับจะเห็นมันหน้าบวช เป็นมันหน้าบวชที่เขาแสดงกันอยู่ข้างเล่เนาะ บรรยากาศเห็นเลยครับวันนี้ครับบรรยากาศแบบเลย
นี่แหละครับ
พี่น้องจะได้หู้ครับ
เดี๋ยวไปเทกันอยู่กลางทะเลหมดละ
อ่า <laughs> อาจจะเท่การเท่ก็ได้ อ่า
อันนี้ต้องกินจังสีเด้
ใช่หอยบอก
หอยครับ
นี่ครับซ่อนสมบัติแม่เขาครับโบราณครับโบราณอ่าโบราณใส่ซ่อนนี่อ่าย้อนยุคย้อนยุคย้อนยุค
เฮามาย้อนยุคกันครับ
โบราณใส่ซ่อนนี่นะครับพี่น้องครับ ซ่อนสดแกงกับไส้นี่นะครับพี่น้องครับนี่ครับ
ครับว่า
ครับ ครับ เอา ผักกาดครับเอามาจากอีสานบ้านเฮาผักกาดครับ เอา หันหลังเดี๋ยวมีพูดให้ต่อให้ดูอยู่ ใส่ไปเล่นน้ำมั้งครับ
ปล่อยหน่อยเลยน้ำครับน้ำ หาดน้ำบ่เลิกครับก็เลย ไม่ว่างใจเล็กน้อยก็มีผู้เฒ่าเบิ่งน้ำอยู่หรอก
อ่ะพี่น้องครับครับยังไงกินบ่ได้ครับ กลางมันหลาย
ค่อยกินค่อยกิน
มันก็ป่าบ้านเฮาครับพี่น้องครับ มันก็ป่าบ้านเฮา เอ้าเห็นไหมครับ มันก็ป่าบ้านเฮา เอา จากนั้นจากนั้นก็ฝากพี่น้องทุกคนครับมาเที่ยวจันทบุรีก็อย่าลืมแวะมานะครับห้างไปแล้วครับ ทั้งหาดทั้งเจ้าหลาวครับ ขอเชิญมาก เบิ่งบรรยากาศ ทั้งหาดเจ้าหลาวน้ำทะเลสวยงามครับ น้ำสวยงามครับบรรยากาศ น่าท่องเที่ยว นะครับตัวผู้ มันจะบัตรท่าตัวผู้นะครับ จากนั้นก็ฝากคุณน้องทุกคนครับฝากกดติดตามพ่อใหญ่ว่ามีน้ำแน่นะครับฝากติดตามกดแชร์กดไลค์น้ำแน่นะครับ มันนี้บรรยากาศเท่าได้มาอยู่ทางจันทบุรีบรรยากาศยามแรง เห็นท้องฟ้า
งามครับงาม
อ่างามดับสวยงามครับ อยากให้มาท่องเที่ยวกันหลายคนครับพี่น้องครับมาเที่ยวมาชมบรรยากาศ ที่อยู่ทางจันทบุรีครับ มีโอกาสมากอ่ะ ขอประชาสัมพันธ์พี่น้องทุกคนครับมาเที่ยวทางน้ำแน่ครับทางจันทบุรีครับพี่น้องครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจซอยกันครับช่วงนี้มัน
อ่าแม่นครับแม่นแม่น
ช่วงนี้มันอยากซบเซาเพิ่นว่า ซอย ซอยกันกระตุ้นจักหน่อย
อ่าคนมีเงินหลายก็มาใส่เงินแนว
ครับ
ในเก็บไปหลายไป
เก็บไปหลาย
อ่าครับ
พวกมันสิจอ
บรรยากาศสวยงามครับ
มี
เอา
เออเดี๋ยวจะไปเอา มีอยู่แต่อยู่
แซ่บ
กินหลายก็บ่ดี ทำทะเลก็ได้
มันคืออีสานบ้านเฮา
บ่หมอหมอหมอเพิ่นว่า
เนาะ บอกว่า
คอเลสเตอรอลมันหลายเพิ่นว่า
ว้าย อืมว่าเป็นยังดอกคันอยู่ไกลหมอหมอตายง่ายดอกครับ อยู่ไก่ยาอยู่ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับนะ สำหรับคลิปนี้พยายามมีนะครับความเสียดิโป้ ก็ขอพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ หลอกๆทะเลของจันทบุรีหาดเจ้าหลาว
มื้อนี้เน้นเน้นบรรยากาศสวยๆ
นะครับ ในบรรยากาศอ่าแม่นครับแม่นให้พี่น้องมาเบิ่งมาชมน้ำ นะครับ บรรยากาศทางเจ้าหลาวครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับวันนี้ว่ามีนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ